สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอ ธนบัตรนะครับชนิดราคา ยี่สิบ บาท รัชกาลที่ สิบ นะครับ ธนบัตร รัชกาลที่ สิบ เป็นธนบัตรแบบที่ สิบเจ็ด เริ่มใช้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ธนบัตรรัชกาลที่ สิบ นะครับ รุ่นแรกก็จะเป็น โทษปรับ สี่หมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านหลังธนบัตรนะครับ รอสักครู่นะครับ มันสะท้อนนะครับ สะท้อนแสงนะครับ เราต้องใส่ซองพลาสติกนะครับ เพราะว่าต้อง กันรอยนิ้วมือนะครับ กันปลวกกันแมลงเข้าไปกัดแทะนะครับ กันความชื้น ป้องกันไม่ให้ธนบัตรเป็นคราบเหลืองนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นกระดาษนะครับ ธนบัตรรัชกาลที่ สิบ รุ่นแรกเป็นกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสังเกตบริเวณนี้นะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับ ถ้าเป็นธนบัตรรุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นโทษปรับ สี่หมื่น บาทนะครับ ส่วนธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ จะเป็นธนบัตร รัชกาลที่ สิบ รุ่นที่สองนะครับ เนี่ยครับ ธนบัตร รัชกาลที่ สิบ นะครับ เป็นแบบ สิบเจ็ด เริ่มใช้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู ธนบัตร รัชกาลที่ สิบ รุ่น สาม นะครับ ที่เรานำเสนอไปแล้วนั้นนะครับ เป็นธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับ ฉบับนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นธนบัตรรัชกาลที่ สิบ นะครับ แบบโพลิเมอร์นะครับ ไม่ผ่านการใช้ ข้อดีของธนบัตรโพลิเมอร์นะครับ มีความทนทานสูงนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ธนบัตร โพลิเมอร์รุ่นสามนะครับวันที่ออกใช้ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขนาด เจ็ดสิบสองคูณหนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร เดี๋ยวเราก็จะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับก็จะเป็น พระมหากษัตริย์ของไทยนะครับสองพระองค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ